สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ วันนี้เวลา 7 นาฬิกา 7 โมงเช้าครับลมวอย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  วันนี้จะไป <coughs> ต่อ ภาษีรถนะครับ ไปต่อภาษีรถนะครับ มันจะหมดสิ้นเดือน พอดีนัดเซลล์ไว้นะครับเซลล์จะพาไป นะครับพี่น้องครับมันจะหมดแล้วนะครับ หมด1 สิงหานะครับนี่ ต้องเข้าไปตรวจสภาพที่ขนส่งนะครับ โอ้พี่น้อง ตื่นแต่เช้า Good morning เอารถไปตรวจต่อพรบ ต่อภาษี เมื่อคืนนอน5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตื่นแต่เช้านะครับ มื้อนี้ก็มากลับมากก็สิไปสารคามต่อนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องห้ามีนัดกันครับ8 โมงเช้า เรามาแชร์ เพลงของลูกสาวกันนะครับผม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บรรยากาศยามเช้าดีมากๆเลย นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อสันวันดีฤกษ์งามยามดี 7:30ครับจะออกไป ไปถึงนู่นก็8 โมงกว่าๆ บ่ทันมีไผตื่นนะครับ บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่มองประโอนเด้ออ้าย พี่น้องครับ เงียบสนิทนะครับยังนอนอยู่ครับ อันนี้รถของ ที่อุ๋งอิงเคยใช้นะครับคันนี้นะครับ คันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ อุ๋งอิงเคยนั่งคันนี้นะแต่ก่อน สุดยอดมากเลย โอ้ไฟแตกบ่ได้ไปเปลี่ยนนี่น้ำเข้า ดำมืด มีหลายคันก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ อุ้ยแมว แมว แมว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  แหลมกับหนุ่ยไปจั่งใดน้อ แหลมกับหนุ่ยนี่ ทรัพย์สมบัติเป็นของนอกกายทั้งนั้นพี่น้อง อันนี้ก็รถพระลำเพลินโชว์นะครับ ที่แรกผมว่าสิออกรุ่นนี้นะ เกือบแม่นออก แม่นออกมันน้อยโพดไหมพี่น้อง มันเป็นน้อยๆ จั่งใดบุ เช้านี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เพื่อนบูดล้างบ้านทุกวันนะครับ ล้างทุกวันเลยนะ พวกนี้อยู่ได้ 3-4 ปีเองเนาะ นี่ ห่างหมดแล้วพี่น้อง ผุพังหมดเลยเนาะ งามแต่รูปจูบบ่หอมซุมนี่ สวยแต่รูปจูบไม่หอม เออ อันนี้ก็ยังไคแน่ โอ้ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ เดินทางไปขอนแก่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ วันนี้อาจจะได้เห็นคลิปตอนโน้นแหละ เที่ยงๆ แล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกก่อนจักคราว สารคามเสริมไทยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย พี่น้องเอ้ย รถก็ไม่ได้ล้างครับ ฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ ก็เลยบ่ล้างนะครับ ล้อแม็กก็ 4-5 หมื่นนะครับนี่ เฮ้ย รถนะครับไม่มีเพิ่มนะครับ แต่มันก็ซอยเฮาหาเงินนะครับ อุ๋งอิ๋งรัตนพร กานต์ชัย วิไลศิลป์ ลำเพลิน Official โตโยต้าอมตะ ยามจนละมีแต่คนเว้าใส่ ยามได้ละขอแด่ครูบา
บ่ฮู้ล่ะเขาซ้อมจังซี่เลย บ่มี
ไผ
หนูบ่ได้ซ้อมมา
ผู้ใด
ได้ไผน่ะ
บ่ ไม่มีซ้อมเลย
เพิ่นไปสารคามจ้ะ จ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ซ้อมมื้อใดมื้อคืนเขาออกนั่นซื่อ
เอามาดู แล้วก็ไปขอนแก่นนะครับ โอ้ บอกให้ท่านเห็นตันตะพ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปนำบ่
บ่ ปกติมันมาแต่เช้าบ่
มันสิมาแต่เช้าเลยนะ ไป
อ่ะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ